สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
หลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมสำนักโพลทุกสำนักคงจะต้อง สำรวจตัวเองครั้งใหญ่ทีเดียวครับอาจจะต้องหยุดการทำโพลไปสักระยะหนึ่งและต้องตอบคำถามของประชาชนจำนวนไม่น้อยว่าเกิดผิดพลาดอย่างไร ทั้งโพลก่อนหน้าการเลือกตั้ง Exit Poll รวมไปถึงที่บางสำนักเรียกว่า Entry Poll ซึ่งไม่เคยมีในต่างประเทศ มีวิธีการทำอย่างไร ให้เป็นมืออาชีพกว่าที่ผ่านมา Exit Poll แปลว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์ออกมานอกคูหาเลือกตั้งแล้วมีอาสาสมัครของสำนักโพลไปถามว่าลงคะแนนให้ใครเพื่อประเมินผล ไม่ต้องขอชื่อไม่ต้องรับรู้ว่าอยู่ในเขตไหนลงคะแนนที่ไหนแต่เพียงต้องการสถิติ แต่คำว่า entry poll ที่ได้ยิน ในช่วงก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทม 2-3 วันบางสำนักบอกว่าไม่ทำ exit poll เพราะว่ามีความขัดแย้งสูง แต่จะทำ entry poll entry poll นี่แปลตรงตัวก็คือว่าเป็นโพลที่ทำตอนที่เข้าไปสู่คูหาเลือกตั้ง ซึ่งไม่มีใครเขาทำกันในต่างประเทศเพราะว่าถ้าไปยืนรอให้คนก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งถามว่าคุณโหวตให้ใคร มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงกับการที่ถูกกล่าวหาว่าไปน้าวโน้มหรือกดดันคนใช้สิทธิ์ แต่เอาเข้าจริงๆบางสำนักที่ทำ entry poll วันนั้น ก็คือการทำโพลล่วงหน้า ก่อนการเลือกตั้ง 2-3 วัน อย่างนี้ไม่เรียก entry poll ครับเป็นโพลปกติเพียงแต่ว่าทำก่อนวันเลือกตั้งเท่านั้น แต่เมื่อเกิดความสงสัยคลางแคลงว่าสำนักโพลทั้งหลายเนี่ยผิดพลาดได้ขนาดนี้อย่างไร คนละโลกคนละด้านเลยผลที่ออกมา สิ่งแรกที่ออกมาเป็นข่าวก็คือนักวิชาการบางคนโทษว่าคนกรุงเทพหลอกโพล แต่เอาเข้าจริงๆคงไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักโพลทั้งหลายจะต้องสำรวจวิธีการทำงานของตัวเองตัวอย่างที่ใช้คำถามที่ตั้งรวมไปถึงจังหวะเวลาของการไปสำรวจและการประเมินผล แน่นอนครับว่าโอกาสที่จะผิดเพี้ยนบิดเบือนตามหลักสถิติก็เกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นประจำแต่ยิ่งถ้าหากใส่ ประเด็นเรื่องความโน้มเอียงหรือว่าความรู้สึกนึกคิดหรือว่า ระยะห่างไม่ไกลพอระหว่างสำนักโพลกับกลุ่มการเมืองกลุ่มผลประโยชน์ก็เสี่ยงครับที่จะทำให้ประชาชนมีความสงสัยคลางแคลงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่สำนักโพลทุกสำนักจะต้องกลับไป เพื่อที่จะทบทวนประเมินว่าจากนี้ไปจะทำโพลอย่างไรให้ประชาชนคนทั้งหลายมีความเชื่อถือมากกว่านี้ ที่ผ่านมาความน่าเชื่อถือนั้นสลายหายไปเกือบจะหมดเลยครับ ต้องตั้งต้นใหม่ ผมเชื่อครับว่าโพลยังสำคัญ แต่ต้องเป็นโพลที่ทำอย่างมืออาชีพมีมาตรฐานตอบคำถามได้ และมีความโปร่งใส ว่า งบประมาณที่ใช้มาจากไหน และวิธีการตั้งคำถามวิธีการประเมินผลทำอย่างไร ทุกครั้งต่อไปนี้ นี่แหละครับหนทางที่จะเรียกฟื้นความน่าเชื่อถือกลับมาได้
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม